สวัสดีครับ ผมก็ช่างแกะนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาฝากนะครับ สำหรับ ท่านที่ชอบสะสมพระเครื่องนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็คงจะเจอปัญหาอย่างเดียวกับผม คือพูดง่ายๆเราสะสมพระเครื่องเนี่ยเราก็จะต้องมี กรอบพระเนาะ ซึ่งหลังจากที่ซื้อมาแล้วเนี่ย บาง กรอบ ก็ดีอ่ะ ก็สมบูรณ์แบบบางชิ้นเนี่ยที่ได้มามันก็จะแบบว่า <laughs> ไอเนี่ยไอกระจกเนี่ยมันหลุด แล้วโห สารพัดวิธีใส่กันแล้วเอาใส่คืน กาวมั่งอะไรมั่ง <laughs> ถ้าดูจากนี้จะเห็นนะ ผมได้ทดลองด้วยตัวเองนะ ตั้งแต่กรอบสแตนเลสจนกรอบเงินอะไรหลายๆอย่างจนมา ค้นพบทางสว่างก็เลยนำมาแชร์ให้แล้วกัน ก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นวิธีที่ดีสุดห้ามลอกเลียนแบบนะ ห้ามลอกเลียนแบบผมลองมาหมดแล้วเนี่ยเอากาวไปหยอดมั่ง ใช้กาวหยอดมั่งอะไรมั่ง มันก็ไม่ได้เรื่องอะครับ เห็นนะ อ่ะ ด้านอันนี้คือด้านจริงๆแล้วด้านหลังนี้ก็เป็นนะ ซึ่งผมซ่อมไปแล้ว ก็ถือว่าใช้งานได้ นะ กรอบทองอันนี้เป็นกรอบทอง เป็นทองที่เป็นทองไม่แท้นะแต่ว่ามันทำสวยเหมือนทองแท้นะ ซึ่งจะแพงกว่าท้องตลาดทั่วไป อยู่หลายเท่าอยู่โอเคตามนั้นแหละพูด แต่ที่เสียใจก็คือนี่แหละไอ้นี่เนี่ยโห มาดูดิว่าผมจะทำได้หรือมันจะทำแล้วพังนะ คือ ที่น่าเสียดายคือครั้งแรกที่ผมทำเนี่ย ดันให้เอากาวไปใส่ กาวก็คือกาวที่เป็นลักษณะกาวแท่งเนอะ กาวร้อนเนี่ย กาวพันเนี้ยมันจึงทำให้อะไรไหม มันพอนี้ผมมาแก้ด้วยวิธีนี้มันก็เลยยิ่งทำให้ กระจกเนี่ย มันดูมัวไปเลยผมกว่าจะเช็ดคืนได้ก็ใช้เวลานานอยู่ ยังไม่หมดนะโอเคแต่ก็ตามนั้นนะเพราะว่า ก็ต้องลองมาหลายวิธีนะ จนผมว่าคิดว่าวิธีนี้แหละมันสามารถที่จะ แก้ปัญหาพอได้อยู่ พอแก้ปัญหาและใช้งานได้ต่อไป นะอ่ะ ขั้นแรกเลยผมเนี่ย เอากรอบมาเนาะเตรียมไว้เสร็จแล้วผมก็ไปหา ฟองน้ำครับฟองน้ำก็ถ้าแบบว่ามันสามารถที่ทนร้อนได้สักหน่อยนึงก็ดี แล้วผมก็จะตัด ให้ได้ตามรูปเนาะตามรูปนี้เลย สูงมากไหมไม่รู้อะผมไม่ใช้ตัวเนี้ย ถ้าสูงมากมันก็จะดันแรงมากเดี๋ยวผมจะทำให้ดูกันว่ามันดันยังไง เห็นแล้วนะผมจะเอา อุปกรณ์นิดนึง ก็ต้องเตรียม ไฟนะ มันต้องใช้ความร้อนเข้ามาช่วยเนาะ เตรียมไฟ เตรียมอุปกรณ์นี้เนาะ แล้วผมก็จะต้องเตรียมครีมใช้สำหรับจับมัน ครีมที่สำหรับจะจับพวกนี้ก็ต้องเป็นครีม แบบเขาเรียกว่าครีมไม่มีฟันอะครีมสำหรับหนีบห่วง หนีบไว้หนีบไว้หนีบไว้ จริงๆบางคนก็อาจจะรู้นะครับถ้าพวกที่เคยเลี่ยมพระอะไรเงี้ยพวกนี้จะเข้าใจวิธีการนี้แหละ ถ้ายิ่งช่างเลี่ยมพระที่แบบโบราณโบราณอะเก่าแก่เขาจะเข้าใจวิธีการอย่างนี้ผมเองก็เพิ่งจะนึกออกเนาะ ผมก็จัดการเลยละกันเลยโชว์เลยแต่เจ๊งหรือจะ <laughs> เหมือนเดิมอะถ้าไม่พังไม่เลิกอะช่างแกะแกะจนพังอ่ะ ผมก็ลนนะ ให้มันเกิดความร้อนกันนะให้มันอ่อนตัวนะ ลนก็ใจเย็นๆนะ คือไฟเราก็ต้องเลือกเป็นไฟที่เป็นเปลวชนิดที่แบบ ไม่เกิดเขม่าถ้าไม่งั้นก็ทำให้กระจกให้เราของเราเนี่ย มันจะแบบเป็น เขม่าอะเสียอีกไปกันใหญ่เลยคราวนี้ ผมได้ความร้อนประมาณให้มันอ่อนตัวแล้วกันผมก็ทำการอย่างนี้เลยปั๊บได้ปุ๊บผมก็หนีบเลย ผมตัดเข้ารูปแล้วผมก็กดเลยครับ ให้มันดันเข้ารูปดันมากกับพองมาก ใช่ไหมเอาตาม ที่เราต้องการให้พองมาก ก็ไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็สักพักหนึ่งจริงๆก็ต้องมี มาหล่อเย็นหน่อยเพื่อให้มัน คงรูปได้ไวเนาะ หล่อเย็นให้นิดนึงให้มันคงรูปให้ไว พื้นต้องเป็นพื้นเรียบนะเพื่อไม่ให้มันแบบ ขยับตัว ผมใส่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะพอใช้งานได้ไหม คืน มันทำให้ แต่ผมบอกว่าผมเสียดายผมไม่น่าเอากาวไปเลย พอใส่กาวแล้วทำให้กระจกผมมันเกือบเสียหายนะ <laughs> ฮะ มันจะทำให้ฟองน้ำเนี่ยมันจะดันเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเข้ารูปนะ แล้วมันก็จะแน่น ถ้าใครคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะ นำไปใช้งานได้นะ ก็ทำตามแต่เห็นว่ามันไม่ได้เรื่องเลยก็อย่าไปทำตามผมนะ แต่ผมทำแล้วผมใช้ได้นะ ผมทำแล้วผมใช้ได้ นะ <laughs> ใช้ที่นี้เลยลองดูนะ อย่าลืมไฟที่ใช้งานต้องเป็นไฟที่ มีเปลวเพลิงเป็นออกเป็นสีฟ้านะพูดง่ายๆอย่าให้มันเกิดเขม่าถ้าเขม่าปุ๊บเดี๋ยว ไอเลนส์พลาสติกเนี่ยมันทำให้ดำเนี่ย มันไม่ได้เป็นวิธีที่ดีที่สุดผมถึงบอกว่า มันไม่ได้เป็นวิธีที่ดีสุดนะเห็นไหม หมิ่นนะเกือบหลุดนะเห็นไหมสังเกตดีๆนะ ถ้างั้นในการวางเนี่ย มันควรต้องบางกว่านี้ไหมอะไรอย่างนี้ไหมคือผมบอกแล้วว่าผมลองเองทุกอย่างจนรู้ว่า ทำแบบนี้มันดีทำแบบนี้ไม่ดี ก็ไม่รู้ว่าผมแกะทุกอย่าง <laughs> ผมจึงเรียกตัวเองว่าช่างแกะนี่แหละครับ ขอขอบคุณที่ได้ติดตามรับชมและรับฟังนะครับเห็นว่ามีประโยชน์ก็ ทำตามอย่าลืม เห็นว่ามันไม่ได้เรื่องอย่าทำตามผมนะอันไหนที่ผมทำแล้วพังอย่าทำตามนะ โอเคขอบคุณครับ